เรากำลังจะไปไหนคะ
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะไปแคมปิ้ง
มีการเสียงตื่นเต้นด้วยเราจะไปแคมปิ้งที่ชื่อชื่ออะไรคะ
เอา วินฮิลวินฮิลอะไรก็ไม่รู้ที่เขายายเที่ยงนะครับ
Wind Hills Valley
อ๋อวินฮิลวันนี้นะครับ
นี่อีกหกกิโลนะคะ
ตอนนี้เรามาแคมปิ้งกันกี่คน
สองคนแบบเหงา
โอเคเพราะว่าโดนโดนเทใช่ไหม ทางไม่ค่อยดีนะ ไม่ต้องเซ็งครับ อะไรนะ
ๆคลิปเราจะยาวไปแล้วนะ
อ๋อคลิปจะยาวกันแล้วเดี๋ยวเราตัดกันไปตอนกลางเต็นท์เลยแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ขอใช้สมาธิในการขับรถก่อน เป็นไงสภาพทาง
ยังไม่ถึง เรายังไม่ถึงกันนะคะ
นี่ขับรถจากทางเข้านี่ว่าสิบกิโลฮะ มาดูเส้นทางเองนะไม่เป็นไรข้างหน้ามีเซเว่น เย
ฮิลวัลเล่
้
Yes สุดทาง
สุดทางที่วินฮิล
สุดทางเลย ยินดีต้อนรับ Wind Hills Valley นะคะชื่อ ถึงแล้วนะคะ Wind Hills Valley ลมเริ่มมาแล้ว นี่ จุดกางเต็นท์ของเรา เป็นไงคะ ร้อนยัง
ร้อน ร้อนใจร้อน หัวร้อน
<laughs> หัวร้อนทำไม ใจเย็น
เรื่องใจ
จุดไม่โอเคเหรอ แต่วิวนี้ก็สวยอยู่ เนี่ยมุมเนี้ยสวยมากเลย
ก็สวัสดีครับทุกคน เมื่อเย็นมาถึง Wind Hills Valley นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูเลยเนาะพอดี fail กับเรื่องการจองที่พักนะครับ จองลานกางเต็นท์นี่แหละ พอดีว่าเราอะจองไว้แล้วแล้วทีเนี้ยที่ที่เราจองอะมันเป็นล็อกที่แบบล็อกพิเศษอะ แล้วมันมีคนมากางหรือว่ามีการจองซ้อนกันอะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็ไม่ได้มีแค่เราเจ้าเดียวนะแต่เจ้าของบอกว่าสามเจ้า จองแบบวันเดียวกันวันเนี้ย ซ้อนกัน สามเจ้าแล้วก็โอ้ เราก็มาช้าแล้วเขาก็กางกันหมดแล้ว ก็เลยตอนนี้ได้โซน B นะครับของ Wind Hills Valley นะครับ ก็มากางอยู่ตรงหน้าผาเลย นะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแบบ วิวเมืองอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนกลางวัน ถ่ายให้ดูอีกทีนึงหรือว่าเดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้ดูครับเป็นวิวว่าตอนที่เรามาในฝนแบบ ไม่ใช่ฝนดิคือพระอาทิตย์นี่กำลังตกสวยเลยแต่บอกตรงๆว่าตอนนี้คือ เรา fail ละก็อยากจะกางเต็นท์ให้มันเสร็จเรียบร้อยจะได้กินข้าวทำอะไร ให้เรียบร้อยนะครับเพราะมันมาเย็นแล้วเราก็เหนื่อยจากการที่เมื่อวานครับมันไม่ใช่เมื่อเช้าอ่ะ ต้องทำงานต้องไปถ่ายรูปถ่ายงานมาก่อนนะครับก็ตื่นแต่เช้ามาแล้วแหละก็เหนื่อย มาถึงก็เย็นอีก นะครับ แล้วก็สั่งหมูกระทะหมูกระทะก็มาได้แป๊บนึงเนี่ยเพิ่งมาตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว แต่หมูกระทะก็ยังกินไม่ได้ครับตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วครับ นี่ครับที่เห็นไฟมันแกว่งๆเนี่ยตอนเนี้ย ทั้งลมทั้งฝนเลยโอ้ อ่าครับทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไหม ตอนเนี้ยกลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วครับ เพราะว่าหน้าหนาวอ่ะตอนเนี้ยมัน วันที่สามธันวาใครจะไปคิดว่าฝนมันจะตกอะนะ เข้าหน้าหนาวแล้ว ตอนนี้มากางเต็นท์แคมปิ้งไม่ได้เตรียมตัวมา รับมือกับ ฝนนะครับแต่มาเจอฝนตกลมแรงโอ้โห ตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วครับ สั่งหมูกระทะมาก็คงไม่ได้กินแล้วแหละมัน จะลำบากไปหน่อยเดี๋ยวหาอะไรกินง่ายๆแล้วก็เข้านอนแล้วกันครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เลยแล้วกัน อ่าทุกคน อย่าไปท้อ หิวก็ต้องกินครับ หมูกระทะมา พร้อมก่อไฟแล้ว
ลมก็มาฝนก็มา
ว่าจะไม่กิน เพราะทั้งลมทั้งฝน แต่ก็ยังว่าหิวก็ต้องกินแหละครับ ดูครับ
ระวังอันนี้จะ
ผู้ประสบภัย Wind Hills Valley นะครับ
โอ้ย
ตั้งเตาจ้า จะได้กินดีไหมเนี่ย ขออภัยในความไม่สุภาพนะครับเห็นเท้าแต่มันอยู่สูงนะ <laughs> มันดีไปกว่านี้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ต่อให้เป็นผู้ประสบภัยแค่ไหนหมูกระทะก็ต้อง ไม่ล่มสลาย ใช่ไหมครับ คุณผู้หญิง
เหนื่อยมาก
ต่อให้เป็นผู้ประสบภัยขนาดไหนหมูกระทะก็ต้องได้กิน โอ้สุดยอดจริง เดี๋ยว
โอ้ยวัน
คลิปก่อนเราไปเป็นผู้ประสบภัยที่ช่องเย็น ยังตัดไม่เสร็จเลยทริปนี้เป็นผู้ประสบภัยอีกแล้วถ้าน้องเอฟมันรู้มันหัวเราะกล้าครับนั่นแหละพี่ผมไม่ได้มาด้วย
มาอยู่
โอ้ยถ้ามาผู้ประสบภัยเหมือนกันเลยน้องเอ้ยโอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวกินเสร็จเราก็จะไปเข้านอนแล้วครับดูจากสภาพแล้วกินแล้วก็นอนอย่างเดียวคุณนายครับ Morning ครับทุกคน ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเนาะกับลมลมก็ยังแรงอยู่เนาะรอดรอดเต็นท์รอดครับไม่พัง สภาพยังดีอยู่ครับนี่ทุกคนอาหารเช้าเราก็เสร็จแล้วง่ายๆครับหมูกระทะกินไม่หมดเมื่อคืนทำสุกี้ตอนเช้าเลยแล้วกัน
ยัง
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
แต่วิวนี่โอเคนะนี่แหละครับวิวกลางคืนเรากินเสร็จก่อนเดี๋ยวพาไปชมวิวรอบๆมาแล้วครับช่วงเวลา Coffee Time จะต้มกาแฟกินก่อนโอ้ยกาแฟมาแล้วจะเข้าเฟรมตลอดอ่ะคนเนี้ย <laughs> ทานกาแฟกับวิวหลักวิวหลักล้านได้ไหมได้สิเพราะนู่นไง เอ็ม หก หลักล้านแน่นอน <laughs> วิว เอ็ม หก ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ ก็มาเก็บแคมป์กัน เดี๋ยวจะไปที่ใหม่ วันนี้คุณผู้หญิงจะพาไปที่ใหม่ตรงไหนนะครับ
ใกล้ภูนับดาว
นับได้กี่วัน
ไม่ได้นับเลยไม่ได้นับ
วันนี้ก็ไม่ได้ลมแรงตอนนี้ก็ยังมีลมนะครับแต่ไม่แรงเท่าเมื่อคืนและแล้วก็ยังไม่ได้พาไปเดินไปชมวิวก็เก็บของให้เสร็จก่อนแล้วครับ
ตั้งแต่เรื่องของเรา
แน่นอนไปครับตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยจะพามาชมวิวข้างบนก่อนมีอะไรบ้างเราเริ่มจากโซน A เลยแล้วกันไป
เริ่มจากโซน A เลยครับ โซน A ก็ตรงนี้ก็คือเป็นจุดลงทะเบียน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแนวหินตั้งอยู่นี่นะครับ โซน A ก็จะเป็นหน้าผาฝั่งนี้เลยไปดูหน้าผาฝั่งโซน A กันนะครับ ว่าจะมีกี่ชั้น ตรงนี้ก็ยังเป็นโซน A เนาะโซน A มันก็กางเต็นท์ได้ประมาณ สามสี่ ที่ อันนั้น private หน่อยครับหนึ่งที่ แล้วตรงที่มีรถจอดนะครับ ตรงนั้นอีกหนึ่งที่นะครับ น่าจะเป็น เอ สาม เอ สามสอง นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น A แบบจองต้องต้องจองเข้ามานะครับ walk in เข้ามานี่ วันหยุดนี่น่าจะลำบากครับ มันจะเต็ม อันนี้ก็จะเป็นฝั่งโซน A ด้านล่างเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ มีจุดถ่ายรูปด้วย อันนี้ที่ล้อมรั้วไว้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเป็นของเขตทหารเนาะข้างล่างเนี่ย เขาก็เลยมาล้อมรั้วเอาไว้นะ ห้ามลุกล้ำเข้าไปเด็ดขาดนะครับ สถานที่ราชการแบบนี้อันตราย นี่ครับจุดชมวิวถ่ายรูป อันนี้ในฝั่งของโซน A มาเดี๋ยวพาไปขึ้นไปดูข้างบนกันหน่อย ที่นี่นะครับหินแผ่นใหญ่ๆค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียว ดูแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับลองดูครับ หมุนเลยสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยมากอ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซน B นะครับ ซึ่งในส่วนของโซน B ตรงเนี้ยก็คือ walk in เข้ามา ก็มากางได้เลย หรือจองเข้ามาก็ได้ครับ แต่ในส่วนของโซน B ตรงเนี้ยเขาบอกว่า อ่า ใครมาก่อนได้เลือกที่ก่อนนะครับ ก็ดีนะ มาเร็วก็ได้ที่ดีนะครับ แต่ถ้าอยากมา อ่า อยากมาเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็มาวันหยุด เอ้ยไม่ใช่ดิ มาวันธรรมดา แต่ก็อย่างว่าครับ วันธรรมดาใครจะว่างมาเนาะ นี่ครับ ในส่วนของโซน B นะครับ ก็จะมีตรงนี้หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้นนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกำลังขยายพื้นที่กันอยู่นะครับ คิดว่าอีกไม่นานคงจะเปิดเป็นลานกางเต็นท์ได้เหมือนกันลืมบอกไปครับว่าเต็นท์ที่จะมากางที่นี่เนาะ โดยเฉพาะในลาน A นะครับ ในโซน A และโซน B นะครับ ยิ่งช่วงด้านล่างนะครับ ต้องเป็นเต็นท์ที่ทนลมนะครับ แข็งแรงหน่อยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีถอนสมอไปสี่ห้าหลังเหมือนกันนะ เพราะลมแรงมาก เมื่อคืนเจอฝนด้วย โอ้โห สาหัสเลย โอเค วิวก็ประมาณนี้นะครับ อยากรู้เป็นยังไงก็ ต้องลองมาแคมปิ้งดูเองครับผม นี่เลยครับที่ถ่ายรูปเยอะแยะ อย่างที่บอกครับว่าแถวนี้เขา หินแผ่นใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เอามาจัดทำเป็นที่ถ่ายรูปเก๋ๆให้นะครับ อ๋อในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็โอเคครับห้องน้ำ นี่ครับ ในส่วนของลานอันนี้เป็นลานใหม่อยู่ นะครับที่จอดรถอยู่ตรงนี้มีลานใหม่อยู่นะครับเดี๋ยว อีกไม่นานหรอกคงจะปูหญ้านะครับแล้วก็เปิดให้กางเต็นท์กันได้นะครับ โอเคครับ สำหรับ Wind Hills Valley นะครับ ก็โอเคอยู่นะลองมากางกันดูครับ วันนี้ขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปแคมปิ้งต่อที่ ไร่ภูนับดาวเนาะนะครับจองมาละ อีกสักหนึ่งคืนนะครับไหนๆก็วันหยุดยาวแล้วนะครับ สำหรับที่นี้ก็ ไปแล้วครับ